สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาเก็บไฟเออวี้ดสีแดงค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ว่างหันบ่ได้กดวิดีโอนะคะเว้าอยู่ผู้เดียวตั้งโดนวิดีโอกล้องบ่ได้กดค่ะพี่น้องโอ้ยเสียดายนะคะนี่ตอนที่เก็บอ่ะบ่เป็นหยังถ่ายตอนนี้ก็ทันนะคะเครื่องบินหน่อยค่ะพี่น้องพี่น้องแนมเห็นน้ำรถบ่นั่น เห็นบ่ค่ะ ป๊าด ตะกี้รถ บ่ได้กดกล้องแม่จ้ะโอ้ยเสียดายนะคะตอนที่เก็บ คลิปก่อนรถพาพี่น้องไปเก็บไฟเออวี้ดนะคะแต่ว่าเป็นพันธุ์สีเขียวเนาะรอบนี้รถพาพี่น้องมาเก็บไฟเออวี้ดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นพันธุ์สีแดงนะคะ นี่รอดยอดนี้รถให้ทักไปแล้ว นี่นะคะ น้องเห็นบ่นี่ยอด ป๊าดพี่น้องกากสากอยู่นะคะนี่ โอ้ยมื้อนี้รถโชคดีคักนะคะมาพอ ตอนเราบ่ทันใหญ่นะคะ ไฟเออวี้ดสีขาวก็ยังว่าเราใหญ่แน่นะคะตัวนี้ยัง กำลังพอดีกินค่ะ ช่ำนี้กำลังพอดีกินยังแดงๆนะคะพี่น้อง พ่นหญ้าขึ้นมานะคะ ยอดอวบค่ะอยู่กับหญ้าแบบนี้ อ่อนซ่อนนะคะลูกเป็นคนอ่อนซ่อนผักนะคะ เอ้ยงามคักงามเนี่ยพี่น้องเบิ่งนะ ไฟเออวี้ดสีแดงค่ะพี่น้อง กันงามคักนะคะ พี่น้องสิว่าเอ้าคือเก็บสูงเถโลดเก็บก็ได้ค่ะเรายังอ่อนอยู่นะคะบ่ทันแก่นะคะพี่น้องซ้ำนี้กำลังพอดีอยู่กับอัน ตำแหน่นี่แม่จ้านี่ตำแหน่นี่มันแทงมือโลด เนี่ยอยู่ใต้หญ้านะคะ แหวกหญ้าเข้าไปนะคะนี่อยู่ทางใน พี่น้องแม่เมียนบ่นั่นแดงๆเดี๋ยวเราต้องแหวก ตำแหน่ค่ะพี่น้องตำแหน่ เห็นบ่ อุ๊ย ได้แล้วค่ะพี่น้องจ้าบางคน รถละอ่อนซ่อนนะคะ รถหักซะก่อนนะคะจึงดึงไง ปัด หมดกำลังกินเลยจ้ะซ้ำนี่ ไปจังได้ป่ะเนี่ย โอ้ยงามแห้งค่ะ บางพี่น้องนี่ตรงนั้นงามแห้งค่ะนั่นน่ะเห็นบ่เห็นน้ำรถบ่น่ะ หักอยู่น้ำกันกับอันตำแย่ค่ะเด้อเบิ่งสิรถสีแบกตำแย่ออกก่อน นี่น่ะ คันแบกหญ้าละเห็นโลดค่ะอยู่ทางใต้ โอ้ย อวบขนาดค่ะ นั่นน่ะ แปะแปะเลยค่ะ กรอบอึบ โอ้ยพี่น้องนี่ ปาด สวยเลือกได้เลยถ้าแหวกเขามาเห็นกากสากเอาโหลดค่ะ โอ้ยงามงามงามพี่น้อง โอ้โอ้ น้องเห็นน้ำบ่เนี่ย เนี่ยนะคะถ้าแหวกนะจะเห็นนั่นนอหน่อยๆเพิ่นนะคะ ถ้าแหวกเห็นหลายค่ะนอหน่อยๆ โอ้ยพี่น้องตรงนี้งามแห้งจ้า โอ้ยเราสิให้เบิ่ง นี่ค่ะ พี่น้องเห็นน้ำบ่นี่ เป็นแดงๆเนี่ยค่ะนี่เนี่ย เอาอยู่น้ำปลาหญ้านะคะเอาอยู่น้ำปลาหญ้าแล้วก็สีสูงตามปลาหญ้าค่ะ ตรงใดปลาหญ้าเตี้ยไฟอวีดกะเตี้ยนำค่ะ อวบ ตุปุติปิคือคนเก็บเลยค่ะ <laughs> อวบระยะสุดท้าย คนเก็บระยะสุดท้ายเบิ่งพี่น้องมึงนี่นะ อุ้ย เป็นการเก็บไฟอวี้ดที่ฟินสุดๆพี่น้องเบิ่งเอาค่ะ เห็นบ่จ้า อุ้ยอุ้ย เนี่ยค่ะพี่น้อง โนเพิ่นนะคะ เราต้องแหวกหญ้าออกพี่น้องจังสิเห็น เนี่ย มองสิค่ะ เนี่ย ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะพี่น้องขาวจั๊วะ เห็นบ่เห็นบ่ หลุดแหวกหญ้าให้พี่น้องเห็นเด้อ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่คะนี่นี่นี่ เราน้อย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 นี่ค่ะถ้าแหวก แหวกเอาเลย งามค่ะค่ะ แห้งแหวกแห้งเห็นนะคะพี่น้อง งามขนาดจ้ะ อ่อนซ่อนนะคะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ทะลุจอมาเก็บกับรถมาเด้อ แหวกลงไต่หญ้าก็อยู่นอเพิ่นอยู่ข้างล่างนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เรามาฮอดบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้เราสิพาพี่น้องมาล้างไฟเออวี้ดนะคะ ไฟเออวี้ดที่เราไปเก็บมานะคะ นี่ ล้างไฟเออวี้ดเบิ่งยอดพี่น้องยอดงามงามมากเลยค่ะ โลกก็บ่คิดว่าเราจะไปพ้องามปานนี้นะคะ ยอดงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ตอนเก็บนะอ่อนซ้อนคักนะคะ งามคักบ่ นี่นะคะ ไฟเออวี้ดของเรา แล้วรถสีล้างก่อนนะคะ ล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็มื้อนี้รถ ที่แรกรู้ว่าจะผัดใส่กุ้งนะคะ ที่นี่เราก็เลยว่าโอ้เปลี่ยนใจแล้วนะคะบ่ผัดใส่กุ้งแล้วจ้ะเราจะลวกนะคะลวก ดีกว่า ลวกกินกับน้ำพริกดีกว่าจ้ะ ตอนนี้ต้อง ล้างน้ำซะก่อนนะคะ งามคักงามแน่อีหลีเด้อพี่น้อง แล้วก็มีปีนี้นะคะ ที่เราได้เก็บยอดงามปานนี้นะคะ ทุกปีเราได้เก็บน้อยๆนะคะบ่ได้เก็บดอกบ่ได้เก็บ ยอดงามปานนี้นะจ๊ะเป็นไฟเออวี้ดที่ปีที่แล้วนี่บ่งามเลยนะคะพี่น้อง ปีนี้งามนะคะ เวลาไปเก็บ งามคักงามแน่นะคะ ลูกกา จะ ทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะ อ่อนๆนี่ค่ะพี่น้อง เห็นยาวๆจังสีบ่แม่นว่าแก่นะคะอ่อนค่ะพี่น้องอ่อนนะคะคือหน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะ ยาวยาวงามงามค่ะพี่น้อง เป็นอีหยังที่แบบโอ้ยตะการตาหลายนะคะ ตะการตาตะการใจ โรดคิดออกแล้วค่ะว่าโรดสิกินกับหยังนะคะ โรดสิลวกกินกับข้าวปุ้นซาว กินกับข้าวปุ้นซาวนะคะกินกับขนมจีน คือสิหวาน ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องคะนี่ไฟเออวี้ดของเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะยอดขาวอวบนะคะสองสายพันธุ์เนาะสายพันธุ์แดงกับสายพันธุ์ขาวนะคะแล้วก็เลยพอลดลองแล้วล้างเรียบร้อยก็จะเห็นว่าคนละสีนะจ๊ะ ส่วนที่อยู่ข้างๆนี่ก็จะเป็น ตำลึงนะคะตำลึงฝรั่งเนาะยอดฮอปเฟินนะคะ เราก็สิมาลวกนะคะลวกกินขนมจีนค่ะพี่น้อง หม้อก็เริ่มเดือดแล้วจ้ะ คือ พูดหม้อเดือดบึกบักบึกบักเลยค่ะพี่น้อง เอาไฟเออวี้ดเราลงไปเลย แบบยาวๆเลยจ้ะพี่น้องบ่ได้ตัดนะคะ กรอก่อนนะคะ ลวกแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้านี่ก็คือหน้าตาไฟเออวี้ดนะคะ ลวกเสร็จเรียบร้อย กับตำลึงฝรั่งนะคะยอดฮอปเฟินนั่นเองจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะมากินกับขนมจีนกันจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังและรับชม พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ